อย่าเดินปาดกันนะฮะ ขอทางด้วยนะครับ ไม่ไม่ขวางหน้าขวางทางนะครับ
อย่าแผ่ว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  อ่า พี่จองครับซ้ายมือเลยครับซ้ายมือเลยครับซ้ายมือเลยครับ อ่าพี่กันครับพี่กันครับขวามือเลยครับขวามือเลยครับ เอาละฮะและนี่นะฮะคือช่วงของ เอ เอฟ Family Time นะครับเดี๋ยวเรา อยากจะฟังเสียงนะครับทั้งสองท่านกันหน่อยดีกว่านะฮะเดี๋ยวให้พี่จองกับคัลแลนนะครับทักทายแฟนๆที่หาดใหญ่
สวัสดีครับคัลแลนครับ
สวัสดีครับจองครับ
อ๋อ โอ้โห หาดใหญ่คึกคักจริงๆนะครับแฟนๆภาคใต้นี่แสดงว่าชอบดูรายการท่องเที่ยวของพี่จองกับคัลแลนใช่ไหมครับ เออนะเดี๋ยวต้องถามความรู้สึกกันหน่อยดีกว่านะครับเดินทางมาที่หาดใหญ่ในครั้งนี้เนี่ยแล้วแฟนๆเนี่ยไปรอต้อนรับตั้งแต่สนามบินและรวมไปถึงที่แห่งนี้โอ้มีแฟนๆของพวกคุณมากันเยอะมากๆเลยทั้งสองท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อเรา มาหาดใหญ่สงขลาเร็วใช่ไหมเร็ว
ใช่ครับ
วันนี้วันที่ครั้งที่สามโอ้คิดถึงหาดใหญ่เร็วค่ะ
ครับวันนี้ตั้งแต่ต้นเช้าขึ้นเครื่องบินเร็วมา หาดใหญ่ครับเร็วจริงๆตื่นเต้นอยากเจอทุกคนวันนี้นะครับขอบคุณที่ยินดีนะครับ
อืม พี่จองกับพี่คัลแลนรู้ไหมว่านอกจากแฟนๆที่หาดใหญ่แล้วเนี่ย บางคนมาจากจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะ อ่าบางคนมาจากจังหวัดใกล้เคียงไหนมีใครบินตามมาจากกรุงเทพบ้างไหมครับ โอ้
โอ้
จากกรุงเทพก็มานะครับฝั่งฝั่งด้านนี้มีใครมาจากจังหวัดไหนบ้างครับ
สวัสดีครับ
อะไรนะฮะ ปัตตานี
อ่าปัตตานี
โอ้
โอ้สวัสดีครับ
เออปัตตานีก็มา ฝั่งขวามีใครมาจากจังหวัดไหนบ้างครับ พัท โอ้ พัทลุง
โอ้พัทลุง สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ คือตรงเนี้ยมากันทั้งภาคใต้เลยครับพี่
อ๋อครับอ่าที่นี่มีคนมาจากเบตงไหมครับ อ๋อครับสวัสดีครับ
เออโอ้ยมาจากเขาเรียกว่าจังหวัดใกล้เคียงนี้มากันหมดเลยนะครับภูเก็ตมาไหมภูเก็ตภูเก็ตโอ้ภูเก็ตอยู่ไหมภูเก็ตโอ้ยนี่ฝั่งนี้เออพี่เอาพี่จอมครับฝั่งนี้ภูเก็ตครับภูเก็ตภูเก็ต
โอ้ สวัสดีครับภูเก็ต
สวัสดีครับ
นะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ครอบครัว เอ เอส ด้วยนะจ๊ะนี่แหละมากันทุกจังหวัดของภาคใต้เพื่อมาในงาน เอ เอส Family Time ของเราในวันนี้ด้วยนะครับคิดว่าคิดว่าวันนี้ พี่จองฮะ ความสนุกความสนุกในวันนี้ที่จะเกิดขึ้นบน stage ของเรานี้เป็นยังไงบ้างครับพี่พี่จองพี่คัลแลน อ่าฮะ
โอ้ วันนี้เสียงดังมากครับ อาจจะรู้สึกจริงๆตื่นเต้นมากครับจะสนุกครับ
วันนี้อยากใช้เวลาสนุกสนุกกับทุกคนครับ
นะ
ครับ
เอาแหละถ้าคุณสองคนอยากใช้เวลานะกับครอบครัว เอ เอส แบบนี้เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมเล่นเกมกันหน่อยดีกว่าอ่า โดยที่พวกเรานะครับจะเล่นเกมนะครับกับครอบครัว เอ เอส นะครับพร้อมกับทั้งสองท่านด้วยทั้งพี่จองและคัลแลนด้วยนะครับโดยเกมในวันนี้นะครับทั้งผู้โชคดีทั้งเจ็ดสิบท่านนะครับเราจะร่วมสนุกเล่นเกมไปด้วยกันอ่า นะครับเกมแรกของเราในวันนี้ชื่อเกมว่า เอ เอส Family Challenge Game ใบ้ให้สุดไปเลยอ่าเกมนี้
ใช่
เกมนี้นะครับเกมนี้นะครับ โดยที่ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยว เอ็ม ซี พี่โด่งนะครับจะให้พี่จองและคัลแลนเป็นคนใบ้อ่าโดยที่คุณ ห้าม ห้ามพูดเลยนะ
ห้ามพูด
คุณจะต้องใช้ท่าทางลีลาอะไรต่างๆใบ้ให้ ครอบครัว เอ เอส ด้านล่างนี้ตอบให้ถูกให้ได้อ่าใครตอบได้ถูกนะครับ ขึ้นมารับรางวัลจากมือทั้งสองท่านด้วยอ่า เข้าใจกติกาไหมเข้าใจกติกานะค เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านเนี่ยช่วยกันใบ้เลย แล้วพวกเราใครอยากจะตอบนะตรงนี้เนี่ยนะครับ ยกมือก็ได้ เดี๋ยวพี่ผมจะช่วยดูใครยกมือก็ตอบเข้ามาได้เลยนะครับทีมงานเดี๋ยวเราจะมีไมค์ให้ผู้ที่จะร่วมตอบคำถามด้วยนะครับ เอาแหละพี่จองกันแล้วนะฮะพร้อมไหมครับ
อ๋อพร้อมกับเราอันนี้เก่งมากค่ะ
ครับมั่นใจอยู่ครับ
เออเอาละงั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเบิกคำใบ้ฮะ มาเลยครับคำแรกที่ทั้งสองคนจะต้องใบ้คือคำนี้ฮะคำใบ้ที่ทั้งสองคนจะต้องใบ้เป็นคำแรกพร้อมฮะคำนี้ครับ เอ เอส Family Challenge คำนี้ครับ
อ่า
อ่า อ่าเดี๋ยวคุณได้นะถ้าเกิดพร้อมแล้ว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 ช่วยกันนะคำนี้นะใครตอบได้ยกมือเลยถ้าเกิดพร้อมแล้วไปครับ
ครับอ่าหนึ่งสองสามเหรอครับ
ไอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หลงนะไปโอเคโอเคโอเคหนึ่งสองสามโอ้ยโอ้ยยกมือเร็วมากยังไงฮะยังไงฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอามือลงก่อนมือลงก่อนเอามือลงก่อนนี่ไปเสร็จแล้วนะเอามือลงก่อนครับยกครับว้ายใครยกก่อนนะครับพี่จองนะฮะใครยกก่อนนะเมื่อกี้ใครเป็นคนแรกเดี๋ยวนะฮะทีมงานช่วยดูด้วยนะครับเอ้ยนับใหม่เอาลงใหม่พี่จองกับใครเล่นช่วยพี่หยกดูด้วยนะ
โอเคครับ
โอเคเอามือลงก่อนลงก่อนจับไว้ตรงติ่งหูติ่งหูยกครับโอ้โหยังไงอ่ะ
พี่จองชักชักครับผม
ลองดูละ let's go โอ้โหเอาตบมือหน่อยเอาดิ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 เออเอาละเอาอ่ามือลงก่อนนะมือลงก่อนนะเอานะเอานะโอเคนะครับและคำตรงนี้คำใบ้คำนี้นะครับคุณตอบนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้ว one two กระโดดครับโอเค พี่ครับซ้ายมือนะครับซ้ายมือ พี่ครับพี่ ซ้ายมือนะครับซ้ายมือนะครับ ในช่วงของ โอ โอวิชานะครับเดี๋ยวเราอยากจะฟังเสียงนะครับทั้งสองท่านเลยดีกว่านะเดี๋ยวให้พี่จองกับพี่คัลแลนนะครับทักทายแฟนๆที่หาดใหญ่ครับเชิญครับ
สวัสดีครับคัลแลนครับ
สวัสดีครับท่านครับ
โอ้โห
เรา มาหาดใหญ่สงขลาเร็วใช่ไหมเร็ว
ใช่ครับ
วันนี้วัน ครั้งที่สาม คิดถึงหาดใหญ่เร็วครับ
วันนี้ตั้งแต่ต้นเช้าขึ้นเครื่องบินเร็วมาก หาดใหญ่ครับจริงๆตื่นเต้นอยากเจอทุกคนวันนี้นะครับขอบคุณที่ยินดีนะครับ
พี่จองกับพี่คัลแลนรู้ไหมว่านี่ครับแฟนที่หาดใหญ่นะครับ บางคนมาจากจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะ คนมาจากจังหวัดใกล้เคียงแล้วมีใครบินตามมาจากกรุงเทพบ้างไหมครับ โอ้ จากแฟนเนี่ยไปรอต้อนรับตั้งแต่สนามบินแล้วรวมไปถึงที่อย่างเงี้ยโอ้มีแฟนๆของพวกคุณมากันเยอะมากๆเลยทั้งสองท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อเรา มาหาดใหญ่สงขลาเร็วใช่ไหมเร็ว
ใช่ครับ
วันนี้วันที่ครั้งที่สามโอ้คิดถึงหาดใหญ่เร็วค่ะ
แบบนี้ครับ ตึงโอเคไหมฮะเฮ้ยเอาแล้วพี่คัลแลนดูก่อน โอเคนะ เดี๋ยวนะรอให้พี่คัลแลนเข้าใจก่อนนะครับ พี่จองโอเคไหมครับโอ้โอเคแล้วอ่าเตรียมตัว เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะด้านล่างด้านล่างฟังดีๆนะพร้อมแล้ว one two three อ่า เอานะโอเค นี่นี่ นี่นี่พี่จองเห็นไหมเนี่ย ไอพี่ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยฮะด้านหน้าเลย พระพุทธมหัตตมงคล และก็เป็นวัดหาดใหญ่ในเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เอาแล้วนะผ่านไปสองคำถามนะครับยังตอบกันได้อยู่นะครับคำถามที่สาม สามคำถามสุดท้ายในวันนี้ ข้อที่สามถามว่า แลนด์มาร์คของหาดสมิหลาที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับคืออะไรครับ เดี๋ยวนะก่อนนะก่อนเดี๋ยวให้พี่จองคัลแลนช่วยดูด้วย ใครพี่จองคัลแลนช่วยดูด้วยครับใครจะตอบข้อนี้ กระโดดครับ